คืนหมีฆ่า หมีอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับคนทุกคนก็ได้นะครับ มีถือขวานไว้ด้วยเตรียมที่จะฆ่าหญิงสาว ที่เราไม่สามารถมองเห็นหน้าได้ ธีรพงษ์เลียวลักวงศ์ เขมนิจ จามิกร นี่นะครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์หนังอีกใบนะครับ ก็ น้องหมีนะครับ จมูกคับแก้ว เอ้ยนั่นหมาบางแก้วแล้ว ก็ มี รายชื่อ เอ้ย หน้าหน้าของนักแสดงนะครับ สามสี่ห้าหก เจ็ดครับ ว่าจะเป็นเหยื่อของหมีหรือเปล่า ก็ต้องมาคอยดูนะครับ หนึ่งกันยายน สัปดาห์หน้านั่นเอง